ทดสอบคุณภาพนะครับ ก่อนจัดส่งคุณปณิชกานะครับ จังหวัดนครนายกอ่านผิดขออภัยนะครับ สั่งมาทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวนะครับ ทดสอบให้ก่อนจัดส่งครับ เริ่มที่ ตัวจิ๋วและตัวเล็กนะครับ เล่นในพื้นที่แคบนะครับ สีเขียวครับ โอเค สีเขียวผ่านนะครับ สีชมพูครับ โอเค ผ่านครับ สีเหลืองนะครับ ตัวนี้จะออกแรงน้อยกว่านิดนึงแล้วแต่วงกว้างขึ้นนะครับ โอเค ชมพูผ่าน เหลืองครับแหม พูดผิด ชมพูครับ โอเค ผ่านครับ เขียวครับ ผ่านครับ สีน้ำเงินครับ โอเค เซตในที่แคบนะครับ ผ่านนะครับ ต่อไปเป็นรุ่นเทรนเนอร์ความหนาหนึ่งมิลขึ้นไปควรหาที่โล่งกว้างนะครับ สนามโล่งๆเท่านั้นอย่าเล่นใกล้บ้านนะครับ อันตรายนะโดนกระจกแตกนะครับ เดี๋ยวไปชมคลิปการทดสอบภาคสนามก่อนจะส่งกันเลยครับ หกสี่แปดลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ โอเค สวยงาม หกสี่เก้าลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ อ่าสวยงามครับตีวงสวย โอ้โดนสายไฟ อีกรอบนะครับ หาที่โล่งกว้างกว่านี้นะครับ มือใหม่นะครับ หล่อสายไฟเลย ผ่านครับ ห้าห้าเจ็ดลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ หาที่โล่งกว้างสุดครับตรงนี้ระยะไกล สวยงามครับ ปุ๊บแม่ รับพลาดครับพี่ปูหลงทิศจริง ใกล้ๆครับปุ๊บโอเค หมดห่วงและคุณภาพผ่านครับ หกหนึ่งแปดนะครับมาในรุ่น Super Stronger ความหนาสามมิลนะครับส่งตัว วี นะครับ โอเคระยะไกลนะฮะ หาที่โล่งกว้างนะครับ โอเค รอบนะครับ พื้นที่ค่อนข้างแฉะๆนะเดี๋ยวพี่ปูลื่นนะครับต้องระวังนิดนึง มาแล้วครับ รับได้ไหม ปุ๊บโอเค หมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับ เอฟ หก หนึ่งเก้า นะครับค้างคาวตัวใหญ่มาในรุ่น Super Stronger สามมิลครับ ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับระยะไกลนะครับหาที่โล่งกว้างในการฝึกนะครับ นู่นเลยครับ ค้างคาวเสาธงเลี้ยวมาแล้ว ปุ๊บสวยงามอีกรอบนะครับ ใช้ข้อมือและท่อนแขนส่วนล่างด้วยครับ หาพงครับ อ่าตัวนี้ก็บินสวยนะครับ หมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับอย่าลืมชมคลิปสอนขว้างก่อนเล่นนะครับ สินค้าทั้ง สิบเอ็ด ตัวทดสอบคุณภาพเรียบร้อยนะครับหมดห่วงเรื่องคุณภาพลูกค้าโอนตังเรียบร้อยเดี๋ยวทางร้านจัดส่งให้อย่าลืมชมคลิปสอนขว้างก่อนเล่นนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับ ต่อมานะครับนิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับ นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับจับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ โคนเล็บเราอยู่แค่นี้นะครับจับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ ศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับจับหลวมๆนะครับไม่ต้องบีบแน่นนะครับหรือแกว่งก่อนเอาความรู้สึกหลวมๆไว้ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับคล้ายๆปาลูกดอกนะครับตั้งฉากแบบนี้เอาข้อมือหักมาแบบนี้นะครับการขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับแล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆการหมุนรอบตัวเองเร็วๆแล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับอย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับห้ามเลยนะครับ โอเคครับ